สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันตอนดึกเนาะมื้อนี้เนาะ มาสิมาข้าวเหนียวพี่น้อง เลิกงานมาแล้วเนาะเลิกงานมา3 ทุ่มโซสิได้นอนกะ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็เลยสิมาข้าวเหนียวพี่น้องแบบว่ามื้ออื่นเช้าว่าสิกินข้าวเหนียวกับอันไก่ย่างเนาะ ก็เลยว่ากันว่ากินข้าวเจ้ามันก็กินได้อยู่ก็เลยนึกอยากกินข้าวเหนียวว่าก็เลยว่าบอกกับหมู่ว่ามื้ออื่นเราบ่ต้องเอาหยังไปกินเด้อจะเอาข้าวเหนียวกับไก่ย่างไปกิน กับแจวนะพี่น้องเนาะกับแจวพริกป่นนะพี่น้องเนาะก็เลยว่าสิมาข้าวเหนียวมื้ออื่นเช้าจังสินึ่งพี่น้องเนาะ นี่แหละ พี่น้องเบิ่ง แม่ก็ซื้อมานี่ถุงนี่5 กิโลพี่น้อง นี่5 กิโล ซื้อกินโดนเลยเด้พี่น้อง กินมากเกือบถึงปีเลยนะ เกือบถึงปีเลยพี่น้องกินมากนี่ เขาสิมาหลายจักหน่อยอยู่ เพราะว่าเอาไปฝากไปกินน้ำหมูน้ำ กินน้ำกันจ้ะ น้องเห็นบ่ มาหลายๆ สี่ถ้วยใบนี่พี่น้อง สี่ถ้วยนี่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆ น้องเห็นบ่ ก่อนมาหลายพี่น้องย้ำ เกิดว่าเฮ็ดก็เฮ็ดหลายๆแล้วว่าเพื่อหมู่เพื่อพวกนำเนาะเพราะว่าเฮ็ดงานนำกันนะก็เลยว่า หนึ่งไปเผื่อเพิ่นนำ ข้าวเหนียวงามๆพี่น้องเห็นบ่ ข้าวเหนียวงามขนาด มื้ออื่นสิกินไก่ย่างจ้าก็เลยว่า เออ ต้องนึ่งข้าวเหนียวดีกว่า เอากับเจ้าไปก็กินซุมื้ออยู่แล้วกับเจ้าก็แต่ว่า กินข้าวเหนียวกับไก่ย่างคือจังบ้านเฮานี่พี่น้องเนาะ กินข้าวเหนียวกับไก่ย่างนะพี่น้อง มันสิคือจังบ้านเฮากิน ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างอะเนาะแต่นี่บ่มีส้มตำ <laughs> มันบ่มีเวลาตำหรอกพี่น้องเพราะว่า ถ้าส้มตำเขาก็ต้องตำแบบว่าตำเอาน้ำมันแล้วก็เอาเศษมันขูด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 แล้วก็ ยามมาไปฮอดพุ่นเฮาก็ยามเบรกมันบ่ได้เบรกโดนนะพี่น้องเฮาเบรกแค่20 นาทีนะ ก็ยามเฮาเบรกเฮาก็สิ เอาบักฮุงน่ะซาวๆๆๆกับอัน นั่นเลยซาวๆกับอัน น้ำที่เฮาเฮ็ดไปนะเกิดว่าเฮาสิกินตำบักหุ่งนะ แต่มันก็นั่งกินบ่สะดวกเนาะพี่น้องมันบ่มีความสุขในการกินเนาะ เราก็ต้องกินฟ้าวกินนะ ก็เลย กินไก่ย่างเอา ตำบักหุ่งตำหยังก็ค่อยกินอยู่บ้านนะเนาะ กินอยู่บ้านเอาจังสิมีเวลานั่งกินนั่งค่อยๆกินไป เหลือได้กินสองสามเทื่อพี่น้องนี่เหลือได้กินสองสามเทื่ออยู่ จังซี่ล่ะก็ย่ำมาก็มาหลายๆเพื่อหมู่เพื่อพวกนำเนาะ จะได้มีหมู่กินกันแซ่บ มาใส่กะละมังไงได้ข่อยพี่น้อง มาไว้สิแหละพี่น้องยังมาเช้ามาจากสีหนึ่ง อื่นเช้ามาจากสีหนึ่ง หลายแล้วคนนี้ จะเอาอันหวดเอากระติบเขาลงไว้ นี่ก็สูงสูง <laughs> ผู้เตี้ย ผู้เตี้ยพี่น้องเอ้ย หวดหนึ่งเข่าหวดหนึ่งเข่ากับพี่น้องนี่หวดหนึ่งเข่าอันนี้กระติบเข่า กระติบเข่าหมูเอามาจากอันลำปางเนาะ เพิ่นสารน้ำใบอันนั้นพี่น้องใบบักตาลนะ เพิ่นเอาบักตาลใบบักตาลสารเขาก็เลยว่า สีอันนั้นไว้เมี่ยนตัวน้อยน้ำ ตัวน้อยงามงามนี่ ตัวน้อยงาม นี่ ก็สิเอามันพรมน้ำไว้ อื่นเช้าจะได้ พี่จะเอามาซักนะพี่น้องเนาะว่ามาซักกันเนาะ ให้มันซึนๆให้มันแห้ง อย่าให้มันแห้งหลาย ชุ่มชื้นนะคะชุ่มชื้น ก่อนที่ใส่ก็ค่อย ลูบๆน้ำอีกทีนึง เพราะว่าย่ำตื่นมาแต่เช้าเราก็บ่มีเวลาเลยพี่น้องตื่นมาแต่เช้าเราก็ต้องฟ้าวนะ ฟ้าวกุลีกุจออยู่ จังซี่ล่ะชีวิตคนเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนา นี่แหละฮู้ไหมเนี่ย พี่น้อง ก็สิบอกอย่างหนึ่งอันนี้เราไปเอามาจากเมืองไทยเนาะอันเอามาจากเมืองไทยก็ใส่กระเป๋าน้อยก็ลากกระเป๋าน้อยลากมาบัดนี้ อันอยู่อันของดูไบนะพี่น้องนี่ หมองดูไบน่ะ เพื่อนให้เปิดกระเป๋าเนาะเขาผู้ใดเคยมาเขาสิบอกว่าเปิดกระเป๋าให้เปิดกระเป๋าหมดเลย อัน ตมอยู่อันดูไบเนาะเพิ่นเลยถามว่าเพิ่นก็เลยถามว่า พ่อใหญ่เป็นคนลากกระเป๋านี้ พ่อใหญ่ก็เลยอัน พ่อใหญ่เปิดออกมาเพิ่นก็เลยถามพ่อใหญ่อันนี้คืออะไรหมวกเหรอ อันตมอยู่อันดูไบถามหมวกเหรอ พ่อใหญ่เป็นจักคิดแต่จังไดบ่เป็นคือสิเคยเห็นมั้ง เพิ่นบอกว่าอ๋อ ไอ้ไม้ไผ่เนี่ยไอ้ที่เขาเมียจะเขานึ่งข้าวเหนียว นี่ล่ะ อันพ่อใหญ่ดูไบเพิ่นว่ามันหมวกอันอยู่ตมเพิ่นก็สิเอามาคุ้มหมวกเป็นสีนะเพิ่นว่ามันหมวก นั่นล่ะ นั่นล่ะก็มาแซ่ไว้สิพี่น้องมื้ออื่นเช้ามาค่อยอัน หนึ่งเพราะว่า คันเฮาบ่มาโอ้ยบ่แม่นตื่นมื้ออื่นเช้ามาก็สิแข็งคอเดอได้แหละน้ำแย่หนาวหนาวพี่น้อง อุณหภูมิอะ เมื่อคืนน่ะติด-3นั่นล่ะ ต้องมาไว้มื้ออื่นเช้ามาจังสิหนึ่ง พอได้ไปกินก็จะกินกับไก่ อบไก่พี่น้องตั้งสิแซ่บเนาะแล้วก็จะเฮ็ดแจ่วพริกป่น พริกป่นใส่ข้าวคั่วจักหน่อยใส่อันน้ำปลาร้าใส่น้ำมะขามจักหน่อยพี่น้องเนาะเป็นตาแซ่บเนาะไปพี่น้องไปนอนเลยจ้ะมื้ออื่นเช้าค่อยว่ากันเนาะพี่น้องไป ตื่นแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง Good morning ค่ะพี่น้องเห็นบ่ Good morning สิหนึ่งข้าวเหนียวจ้า สิหนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องหิมะตกตกแห้งๆเนี่ยขาวเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวอัน หนึ่งข้าวแล้วจะพาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อย เอาข้าวใส่หวดเราสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เต็มไปหมดเลย โอ้ ข่อยบ่ซาวดอกก็จะเทใส่เลย เต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยหิมะแม่ หนึ่งหลายอยู่โทรไปบอกหมู่แล้วว่าหนึ่งข้าวเหนียวไปฝากเด้อ หนึ่งข้าวเหนียวไก่ทอดไปฝากกินน้ำกัน เห็ดแจวเนาะแจวพริกป่น หิมะตกขาวจูนพูนเต็มหมดถนนหนทางมาเลยพี่น้องเต็มต้นหมอกต้นไม้มาเลย แต่เมื่อคืนเนี่ยหนาวบักขนาดเลยก้อนหิมะตกนี่หนาวแห้งพี่น้องเนี่ยเกิดมันตกมาจังสี่แล้วกับบ่ค่อยปันไดเกิดมันตกมาแล้วเกิดมันมาท่านในตกตอนมาท่านในตกมาหูยหนาวแห้ง คือจังไอน้ำมันมาก่อนนะพี่น้องเนาะไอน้ำมันมาก่อน มันเลยตกแห้งมันเลยหนาวแห้งนะ จักหน่อยหนึงก่อน ให้มันสะเด็ดน้ำก็จะเอาใส่อันหม้อหนึ่งใส่หม้อหนึ่ง ตกแห้งจนว่าหิมะกระไดโอ้ย ตั้งหม้อหนึ่งไว้มันห่อนแล้ว ไก่จ้ะพี่น้องนี่ จะไปกินกับไก่นี่ ไก่อบจ้ะนี่ ไก่อบ ไก่อบหรืออบไก่แล้วก็จะให้น้ำจิ้มแจ่วพริกอันแจ่วพริกป่นเนาะ ให้น้ำจิ้มแจ่วพริกป่น มืดพี่น้องมันมืดอากาศมันครึ้ม เดี๋ยวเปิดไฟจักหน่อย โอ้ <laughs> เหลืองอลาม เหลืองพี่น้อง แต่อันนี้มันซอง มันมืดเนาะ มันมืดแต่ลึกตึ๊ดเต๋อเลย ก็จะเฮ็ด เอาข้าวเหนียวไปกินกับไก่ทอดมันนี่จังที นั่น โอ้ใส่กระป๋องน้อยดีกว่า ป๋องใหญ่เอาออกยาก เบิ้งใส่ลงไปนี่กันแน่นปึงเลย พี่น้องเอ้ยห่อข้าวไป กระป๋องใหญ่โพด ตั้งแล้วจ้าหนึ่งข้าวเหนียว ท่านได้กินกาแฟเลยตื่นมากอะ ข้าแต่งมแนวมันนี่งงเงี้ย โอ้ ไก่จ้ะพี่น้อง เอาไปแบ่งกันกิน กล่องหนึ่งนะคะ เอาสิเฮ็ดแจ่ว เดี๋ยวพี่น้องจะเข้า พาไปเบิ่งหิมะแป๊บหนึ่ง แดดก็ออกฝนก็เอาหิมะก็ตกโอ้ยจะแกงได้ เฮ็ดแจ่วกับพี่น้อง เฮ็ดแจ่วไปกินกับอันไก่กับข้าวเหนียวพี่น้องบ่ แจ่วบักพริก พริกป่นนะแจ่วบักอุ้ยเกือบเฮีย แจ่วบักพริกป่นจ้าใส่ข้าวคั่วใส่อัน ต้นหอมผักชีเนาะแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปลงไปหน่อยนึง เอาไปกินกับอันไก่ย่างนั่นแหละพี่น้องใส่น้ำบักขามน้ำ ใส่น้ำบักขามกะ กินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆพอได้กินน้ำกัน แล้วก็สิใส่ห่อข้าวห่อหยังอะไรพี่น้องนี่แหละ หนาวแห้งหนาวแห้งแห้ง ยังมาหาหนาวเลยหิมะเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งหิมะจะเข้า พาพี่น้องไปเบิ่งหิมะน้ำกัน พี่น้องเห็นบ่ตกเต็มเลย ตกเต็มถนนหนทางเลยเห็นบ่ นี่ ตกเต็มถนนหนทางผมก็ไปเฮ็ดงาน เต็มไปหมดเลย นี่ จักจะว่าจังใดมันตกเต็ม กระดอกกระเดี่ย ตอนนี้เศร้าแล้วแดดออกพี่น้องบ่ แปลกประหลาดแดดออกจ้า นี่ ตกบักอย่างหลายหนึ่ง ก็สิยังไปเฮ็ดงานกันเลยมื่นตะลุยตะไหลอะไร แต่น้ำตองหมอกต้นไม้เต็มเลย นี่นะ หลังคาเฮียนคอยเต็มหมดเลย เต็มหมดเลย หนาว หน้าบ้านนี่พี่น้องหน้าบ้าน เนี่ยทางยางไปเฮ็ดงานก็สิยางไปทางนี้แหละพี่น้อง ทางยางไปเฮ็ดงานก็สิยางไปทางพี่ เบิ่ง ขาวจุนพูนหมดเลย ขาวจุนพูนหมดเลยทั้งเมือง เนี่ยยามหิมะตกก็จะเป็นสีพี่น้องขาวเต็มไปหมดเลย นี่ เป็นหยังอีหยังมันสิเหลืออะไรพี่น้องมันก็สิตายตัวเนาะมันจังซี่ อีหยังมันสิเหลือแล้วมันก็สิตายตัว เพราะว่ามันตกหนาวขนาดนี้มันตกมาใส่มัน นี่ น้ำมันต้นกุหลาบข่อย มีแต่หิมะจับเต็มเลย ลมวีวีน้ำ ลมวีวีมาใส่กับแห้งหนาวคักได้บ่นี่เห็นบ่ ทั้งพี่มันบ่โดนแดดพี่น้องหนาเตอะเลยนะ หนาเตอะเลยหลังคาเฮียนข่อย ทั้งพี่ วันนี้ก็สิเริ่มหิมะตกได้บัดนี้บางเป็นบ้าบางช่วงคริสต์มาสก็บ่ตกแทนที่สิตกใส่ช่วงคริสต์มาสเนาะบ่ตกมาตกใส่ช่วงนี้ ขาวเต็มไปหมดเลย ทางยางไปเฮ็ดงานข่อย ข่อยไปหากินกาแฟแก้หนาวก่อน เพราะมันหนาวพี่น้อง กินกาแฟแก้หนาว ไป กินกาแฟนำกันพี่น้อง กินกาแฟแก้หนาว พอสิเอาน้ำแดงมาใส่ก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องฟ้าวไปเฮ็ดงานเดี๋ยวก็ต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานนะ ไปพี่น้องเข้าบ้านหนาวแฮง พี่น้องข้าวสุกแล้วจ้ะเห็นบ่ สุกแล้ว สิเอาใส่อันกระติบข้าวไปเฮ็ดงานเนาะ สิเอาใส่กระติบข้าวไปเฮ็ดงาน สิเอาใส่อัน กระติบห่อข้าวแล้วว่า เอาไปเฮ็ดงานเพราะว่า ต้องห่อดีๆพี่น้องเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ อากาศมันหนาวกันว่าเฮาห่อบ่ดีมันก็สิ อันนั้นพี่น้องมันสิ แข็งนะมันสิข้าวสิแข็งนะ เลยว่าสิห่อดีๆสิใส่ห่อใส่กระติบข้าว นี่กระติบข้าว หนาวพี่น้องหนาวแฮง หิมะกะตกอากาศกะหนาวโอ้ <laughs> หิมะกะตกอากาศกะหนาวก็ย้อนหิมะตกจังอากาศหนาว ก็บ่ได้เป็นปันก็บ่ได้ให้เป็นปันเขากระติบได้พี่น้องก็เฮ็ดอันนี้เอา ตักใส่เอา ตักใส่อันข่อย อันนั้นแล้วเฮ็ดเป็น เขาเอิ้นหยังนะเขาเอิ้น ข่อยใส่ๆนะใส่ๆน้ำมันหัว ข้าวนะแล้วก็จังเอามาใส่ทีนึง แบ่งกันกิน ได้แล้วพี่น้องบ่ นี่ เอาไปห่อเอาไปกินอยู่โรงงาน กิน3คนจ้านี่ กิน3คน นี่เรียบร้อย นี่ ของเขาไปเฮ็ดงานจ้ะ อันนี้ก็สิเหลือก็สิ เก็บไว้เนาะ เก็บไว้กินอยู่บ้าน เขาใส่ในนี่ก่อน ใส่ในนี่บางคนสิใส่ได้บ่ กระติบข้าวห่อโอ้ย ใหญ่โพด พี่น้องเบิ่งห่อแต่บ่ได้ ห่อแต่บ่ได้ หลายโพด ใหญ่ เบิ่งสิลองเบิ่ง ให้มันปิดได้ บ่ได้พี่น้อง แต่เขาก็สิห่อ นั่นน้ำพลาสติกน้ำครีมฟิล์มน้ำเพราะว่ากับบ่ห่อครีมฟิล์มมันแต่ ยามเขาย่างออกไปทางนอกมันเย็นนะพี่น้องมันเย็นแห้งคันว่ามันเย็นแห้งแล้วมันก็สิแข็งนะ เนี่ยเขาสิใส่อันนี้ ห่ออันนี้น้ำ ให้มันเก็บความเย็นได้ไปเก็บความร้อนได้ เพราะว่าเราต้องย่างลุยหิมะลุยหนาวไปนะพี่น้องเนาะนี่ ห่อใส่จังสี่ โอ้ได้อยู่ ปิดได้อยู่ กดลงเอา นี่พี่น้อง ได้แล้วจ้า ห่อเขาไปเฮ็ดงาน นั่นแหละพี่น้องจังไดก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางมานี่ มาหนึ่งข่าวมามาข่าวมามาข่าวตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นน่ะ มามาข่าวแล้วก็ พี่น้องซื้อบอ ข่าวสารทางตื้นจะเป็นข่าวสารใหม่นะบ่ค่อยอ่อนนะเพราะว่า ย่ำเข้ามาแล้วมันเป็นน้ำนะมันเป็นน้ำแข็งพี่น้องน้ำในเขายังเป็นน้ำแข็งเลย ที่เข้ามาไว้นะตื่นยังมาสามารถกันแล้วละเอาน้ำอุ่นนะใส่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  เขาก็บ่ค่อยนิ่มนะก็ต้องมาพรมน้ำหลายๆรอบนะ นี่แหละเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ อันจังไดก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางเนาะ วันนี้ พากันมาเบิ่งชีวิต อยู่เมืองนอกเนาะค่ะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ